สวัสดีค่ะ ฮัลโหลนะคะ วันนี้นะคะมาอยู่กับช่องเหนือ NEUAHi Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเหนือจะมาทำอะไร วันนี้เหนือจะมารีวิวของที่เหนือใช้ แต่ไม่ใช่รีวิวแบบเดิมแบบคลิปก่อนนะ แต่เหนือจะมารีวิวโลชั่นน้ำหอมและของที่เหนือชอบอยู่ในตอนนี้นะคะ มารีวิวให้ดูกัน วันนี้เหนือเอามาแค่3อย่างนะคะ3อย่างแต่จะบอกว่า ราคาเท่าไหร่เนาะ อันนี้เขาไม่ได้จ่ายเด้อเขาไม่ได้จ่ายนะคะ แค่มารีวิวให้ดูเฉยๆนะโอเคค่ะ อย่างแรกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าอย่างแรกที่เหนือจะเอามาคืออะไรค่ะ ไปดูกันเลย อย่างแรกนะคะ คือตัวนี้เลยค่ะ เจ้าน้ำหอมตัวนี้เลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย อันนี้ขออนุญาตนำมารีวิวก่อนนะคะ ขออนุญาตนำมารีวิวนะคะ อันนี้คือน้ำหอมนะคะ เห็นปะ น้ำหอมตัวนี้นะคะ ราคาแค่ 44 บาทเท่านั้นเองนะคะ หาซื้อได้ที่เซเว่นทุกสาขาเลยนะคะก็ น้ำหอมตัวนี้นะคะ ลองใช้แล้วกลิ่นหอมมากมากเลยนะคะ อยากท้าให้ลองนะคะ อยากจะท้าให้ลองมากๆเลยนะคะ อันนี้น้ำหอมกลิ่นนี้ราคา 44 บาท หอมมากๆเนื้อลองใช้แล้วหอมมากๆนะคะ โอ้โห ลมข้างนอกแรงนะคะทุกคน ลมแรงนิดหน่อยนะคะ อากาศก็จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะก็นะคะ เหนืออยากจะให้ทุกคนนะคะ ลองนะคะ เหนืออยากท้าทุกคนนะคะ ให้ลองนะคะ น้ำหอมตัวนี้เลยนะคะ ราคาแค่ 44 บาทค่ะ ก็ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลย เห็นเปล่า เป็นเจ้าตัวเก็บลูกผมนะคะ ราคาเพียงแค่ 59 บาทเอง หรือไม่ก็ 49 บาทนะคะ หาซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ ลองไปดูกันก่อนได้นะ อันนี้คือเก็บลูกผมได้ดีมากและเหนือชอบมากๆเลยนะตอนนี้นะคะ เป็นอันดับที่2 อันที่เหนือชอบมากๆเลยนะคะ เอ้ย เป็นอันดับใช่ อันนี้อันดับที่3 อันดับที่2 ที่เหนือชอบมากๆเลยนะคะ ชอบในตอนนี้มากๆเลยนะคะ เป็นที่เก็บลูกผมนะคะ และมีอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นรองพื้นนะคะ เก็บตรงนี้เนาะ รองพื้นนะ เก็บตรงนี้นะคะ ไม่ให้ เห็นหัวล้านของเรานะคะ แต่วันนี้มาแบบเป๊ะมากๆนะคะ โอ้ยลมลมลม นี่นะคะมาแบบเป๊ะมากๆเลยนะคะก็คือหน้าเต็มคอเต็มแต่ผิวแขนไม่เต็มนะจ๊ะ ผิวแขนนะคะเนี่ยใช้อะไรเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะขอจบตัวนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะมันเป็นที่ลูกผมนะคะเก็บลูกผมได้ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็มีสรรพคุณอยู่ข้างหลังด้วยนะอ่านดูนะคะอันนี้ขออนุญาต นำมารีวิวนะคะขออนุญาตนะคะอันนี้คือเป็นที่เก็บลูกผมเด้ออีกตัวหนึ่งนะคะจะเป็นรองพื้นนะคะน่าจะเป็นรองพื้นนะไหนยังไม่ได้ซื้อมาลองเลยนะคะแต่อันนี้นะคะสามารถบำรุงคิ้วของเราได้นะคะบำรุงคิ้วของเราให้ ดกดำเหมือนเดิมแล้วก็เก็บลูกผมให้ลูกผมเนี่ยมันบำรุงนะคะให้เกิดใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันเลยนะคะ นี่ค่ะโอ้ยตัวนี้ค่ะ ซื้อลองใช้กันได้เลยนะ โอเคนะคะอันต่อไปนะคะอันดับที่1นะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะคะ อันดับที่1นะคะก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะคะก็คือโลชั่นน้ำหอมนั่นเองค่ะราคา99 บาทหรือราคา89 บาทไม่แน่ใจเหมือนกันนะจ๊ะหาซื้อได้ที่เซเว่นนะคือตอนนั้นน่ะเหนือไปเซเว่นใช่แล้วมันเหลือเพียงแค่2ขวดสุดท้ายคือโชคดีมากและซื้อมาลองใช้นะ คิดว่ากลิ่นมันจะไม่หอมอะแต่พอใช้แล้วคือแบบ เฮ้ยแกกลิ่นมันหอมมากๆกลิ่นหอมนะคะแล้วเขาบอกว่าติดทนนานด้วยนะตัวนี้นะ กลิ่นหอมมากแก คือหอมมากๆเลยนะคะเดี๋ยวจะมีท้ายคลิปนะคะทดลองใช้ให้อยู่เด้อจ้า ไปดูท้ายคลิปนี้ได้นะจ๊ะ กลิ่นนี้คือหอมมากๆเลยนะคะเขาบอกว่าเป็นโลชั่นน้ำหอมนะคะสดใสซ่อนเซ็กซี่เด้อ ยังไม่บอกหรอกว่ามันจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวค่อยไปดูท้ายคลิปกันค่ะไปดูกันเลยท้ายคลิปแบบไม่มีเสียงพูดนะจ๊ะมีแต่เสียงพากย์ไปกันเลยค่ะโอเคค่ะมาแล้วนะจ๊ะเสียงพากย์ของเราอันตัวแรกกันเลยนะคะก็คือน้ำยาเก็บลูกผมนั่นเองค่ะหาซื้อได้ที่เซเว่นนะ เจ้าตัวนี้นะคะพอเปิดออกมาเนาะมันก็จะเป็นเหมือนมัสคาร่าเนาะก่อนที่นะคะเราจะเอาไปปาดนะเราต้องจุ่มออกมาก่อนนะคะเห็นไหมลูกผมมันออกมาใช่ไหมเราต้องจุ่มน้ำยาก่อนนะคะแล้วเราก็ปาดลงไปเลยค่ะเวลาปาดลงนะคะให้หมุนออกเด้อเวลาออกให้หมุนออกนะคะเพราะว่าไม่งั้นมันจะเกี่ยวผมเราแบบนี้ค่ะให้หมุนออกแบบนี้นะคะโอเคค่ะเห็นเปล่าต่อไปนะคะบำรุงคิ้วได้ด้วยนะมันจะทำให้คิ้วเนี่ยเข้มนะคะแล้วก็บำรุงไปในตัวด้วย ทำให้คิ้วเรานะคะดกดำเนาะนี่เลยค่ะถ้าใครนะคะชอบเบอร์1นะคะก็นี่เลยค่ะที่เก็บลูกผมนะคะนี่เลยจ้า ไปดูอันต่อไปกันเลยค่ะ อันต่อไปนะคะก็คือน้ำหอมนะคะ น้ำหอมรุ่นนี้นะคะราคาเพียงแค่44 บาทเองนะคะหอมมากๆกลิ่นแบบละมุนหอมมากๆเลยนะคะตอนนี้ก็จะฉีดใส่ตัวนะคะ เอ๊ะจะฉีดใส่ตรงไหนนะฉีดใส่ตัวดีกว่าฉีดลงไปเลยฟรุต โอ้หอมฟุ้งกระจายเลยนะคะหอมมากๆเลยนะคะ รับรองนะคะให้ลองนะคะให้ลองท้าเนี่ยจะท้าเลยนะคะว่าให้ลองไปใช้กันนะคะหอมมากๆเลยปิดฝายังไงเนี่ยโอ้โห นี่เลยจ้าน้ำหอมตัวนี้ไปดูอันต่อไปกันเลยค่ะ อันต่อไปมาแล้วก็คือเจ้าตัวโลชั่นตัวนี้นะคะอันดับที่3เลยนะโลชั่นตัวนี้นะคะกลิ่นคือหอมมากๆและครีมนะคะเวลา ถูๆนะคะมันจะแตกตัวเป็นน้ำนะ นี่โลชั่นนะคะเวลาถูนะคะมันจะแตกตัวออกเป็นน้ำแบบนี้เลยนะคะบอกเลยค่ะว่าไม่เหนียวไม่เหนอะหนะเลยทาลงไปแล้วผิวชุ่มฉ่ำขาวกระจ่างใสแน่นอนจ้าเห็นไหมแตกต่างจากผิวข้างซ้ายมากๆเลยนะคะผิวข้างขวานี่คือขาวสุดๆเลยนะคะ นี่หอมมากๆท้าให้ลองจ้า
เป็นยังไงกันบ้างค่ะทุกคนสำหรับ MV ไหนแล้วก็
นั่นแหละนะคะ
ตัวเก็บลูกผมเป็นแบบไหนก็ไปดูกันตรงกลางคลิปกันได้เลยนะคะก็ขอบอกเลยว่ากลิ่นหอมทั้ง3ตัวนี้เลยนะคะเพราะว่ามันกลิ่นอ่อนโยนมากๆเลยนะคะถ้าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์ให้เหนือนะคะและก็อย่าลืมนะคะกดติดตามกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเลือกทั้งหมดให้เหนือด้วยนะคะเวลามีคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนให้กับทุกๆคนนะคะอย่าลืมเข้าไปดู TikTok IG แล้วก็เพจ Facebook ของเหนือด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า